อ๋อเหมือนตอนนี้มือบังหน้าอยู่อันนี้เป็นมืออะค่ะบังหน้าอยู่ทั้งสองข้างเนาะ
โอ้โหโอ้ย
อืม
ดูดิเมื่อกี้บอกว่ายังไม่ 4D ยังไม่บังนะใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่ค่ะ
บอกจะ 4D เอามือมาบังหน้ามิดเลยอะดูดิโคตรกวนเฮ้ย
เอามือขึ้นมา นิดนึงเห็นนิด
อันนี้นะมือออกหน่อยลูก
อันนี้มีเอ้ยอันนี้
ครับพี่ปา
จมูกอันนี้ปาก
ครับ อ่าพี่ผมส่งผมบอกให้เขาโทรหานี้แล้วว่าพี่เขาคือคือเขาโทรหาเขาโทรหาเจ้าหน้าที่เหรอพี่หรือว่าไงตอนแรกอะอืม
น้องดิ้นอยู่
ทำไมคนอื่นเขาเห็นเป็นหน้าแล้วคะคุณหมอ
อ๋อครับ แต่ผมให้นิผมให้นิผมให้นิโทรหาแล้วนะเออผมให้นิโทรหาแล้วนะพี่ปาลองถามนี่ก่อนได้ไหมครับ
อ๋ออันนี้มันเร็วไป อันนี้เพิ่งยี่สิบเองค่ะ ยี่สิบสัปดาห์เห็นแค่นี้แหละ
ครับ ขอบคุณครับพี่ปา
ต้องรอใหญ่กว่านี้หน่อย
ไปเห็นใน TikTok มาเขาเห็นเป็นหน้าเหรอ
ใช่ต้องตอนคือต้องรอยังน้องใหญ่กว่านี้ค่ะถึงจะแบบที่เห็นเป็นแบบชัดๆเลยมันจะเป็นช่วง28ถึง30สัปดาห์ตอนนั้นคือน้องอาจจะตัวโตกว่านี้เยอะเลยวันนี้น้องแค่สี่ห้าร้อยอะค่ะ
อ้วนหลอกผมมาดูแล้ว
ตัวนิดเดียว
หลอกอะไร <laughs> แล้วก็มาด้วยความหวังเหมือนกันกับคุณอะคือหลอกเลย
นี่เฝ้ารอแบบเฝ้ารอแบบอืมเฝ้ารอเลยครับคุณหมอ
ชอบหรอ เออช่วงยี่สิบจะไม่ค่อยเห็นค่ะยิ่งถ้าแบบลบอยู่ข้างหน้าอันเนี้ยลบเกาะอยู่ข้างหน้า
คือยังน้องยังเด็กไปเล็กไป
อ่าเล็กไป
แล้วที่เขาลงใน TikTok เขาหลอกหนูเหรอ
อืม
แล้วแต่คนบางคนอ่ะก็ชัดตั้งแต่ยี่สิบสัปดาห์แต่ว่าชัดจริงๆเลยอ่ะที่เห็นเป็นหน้าแบบเด็กอ้วนๆอะไรอย่างนั้นนะ
น่าจะ
ต้องรอแบบยี่สิบแปดถึงสามสิบเลยอะค่ะ
ได้ลองใกล้เลยนะ
ใช่เพราะว่าช่วงเนี้ยน้องแค่ห้าร้อยกรัมเองนะตัวเล็กนิดเดียวเอง
ห้าร้อยกรัมก็ครึ่งโลนะอ้วนไม่ใช่ไม่ใช่
อืมครึ่งโล
ไม่ใช่สี่โลเหมือนตอนคลอดนะ
ใช่ตอนนั้นจะใหญ่
สี่จุดห้ากรัมนี่ก็คือสี่ขีด กับปั้นหนึ่งได้ไหมน่ะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความยาวน้องจากหัวถึงก้นตอนนี้ก็
ดูหันหน้าหนีคุณนะ
สิบหก
สิบหกเซน
สิบหกเซนก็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 ประมาณเนี้ย
แค่นี้เอง
อ่าต้องรอใหญ่กว่าเนี้ย
โหนี่นั่งนับนั่งรอแบบเมื่อไหร่จะถึง
แล้วไอเนี่ยอันเนี้ยค่ะคือโละคือโละว่าเกาะอยู่ข้างหน้าด้วยบังน้องมิดเลย
บีบี
หน้าเขาชิดมดลูกไปหน่อย ตรงนี้เป็นหัวไหล่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตา เป็นปาก ตรงนี้เป็นมดลูก
เชื่อมติดกับมดลูกเลยเหรอครับหรือว่า
อ๋อไม่ค่ะ แค่แบบชิดอะ
หน้าแปลก
ตอนนี้ตอนนี้จะยังแบบไม่ได้ คือตอนนี้จะยังเล็กอะค่ะ แล้วก็ปากก็เล็กๆ
ยังไม่รู้
ตาก็เล็กๆ จมูกก็.